เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย อันนี้ โต๊ะอันกินโชว์เฮาเอาบังตะเว้นไว้ บังแสงเขา แสงกำลังจะขึ้นครับ แสงตะวันกำลังจะขึ้น เริ่มวันใหม่ของวันใหม่สดใสสดชื่น 37แล้ว ออกเสียงยังบ่ชัดอยู่เนาะ โอ้โห มา เป็นยังไงบ้างครับท่าน ถ้าผู้ใดไปลาว ก็จะยิ้มหวานนะครับ ถ้าผู้ใดไปลาว เพราะว่าเฮายังเจาะบ่เข้าเนาะฮานอยเนาะ เฮาก็ต้องไปลาว ถ้าบ่เข้าเฮาต้องตามครับ ผู้ใดถอดใจ กะ น่าจะบ่ได้ดอกมื้อวานนี่ครับ เพราะว่าเฮาเจาะบ่เข้าเนาะฮานอยเฮา แต่ว่าไปเข้าลาวครับ เข้าลาวบนล่าง ล่างอยู่ล่างในเว็บ ลาวล่างในเว็บแล้วก็ไปเข้าสามตัว สามตัวตรงๆ สามตัวตรงๆ โอ้โห โคตรดีใจเลย ประมาณว่า รู้ว่าจะเว้าจั่งใดแต่ผู้ใดบ่ได้ตาม ก็ตายแล้วเนาะ เพราะว่าบางทีก็ถอดใจนะครับ บางทีอาจจะถอดใจออกไปบ่ตามลาวกันแล้ว ถ้าผู้ใดตามลาว คอมเมนต์ไว้บ้างนะครับ คอมเมนต์ไว้ว่าประมาณว่า กำลังใจนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาลงหวยเฮาก็อยากให้มันเข้าอยู่แล้วครับ ถ้าผู้ใดตามคอมเมนต์ไว้บ้างในเด้อครับว่าได้ตามลาวอยู่ก็เฮาจะได้ดีใจด้วยนะครับผมดีใจ ดีใจกับตัวเองที่ว่ามีคนตามเราอยู่ครับ มีคนตามเราอยู่ มื้อนี้มาพร้อมกับเสียงนก มาเฮ็ดรัง นกกำลังทำรัง นกน้อยทำรังแต่พอตัว เวลาตกลงมาเฮาก็จะได้บ่เจ็บ เฮาก็ต้องคิดไว้นำว่าเฮาอาจจะบินตกเนาะ ใครจะบินขึ้นตลอดไปมันก็เป็นบ่ได้เนาะ เป็นไปบ่ได้ มื้อใดที่เฮาบินตกเฮาจะได้เจ็บหน่อยๆ นกน้อยทำรังแต่พอตัวแม่นบ่เนาะครับผม กะโอเคนะครับผมลาวเฮายิ้มหวาน ถ้าผู้ใดบ่ตามจบ แต่ว่าฮานอยเฮาบ่เจาะบ่เข้าฮานอยเฮาหมู่บ้านนี่เด่น8กับ2 8กับ0เนาะตัวเด่นเฮาให้8กับ0แต่ว่า0มาอยู่แต่0มาอยู่น้อยปกติไปออก90เนาะเฮามัก80ที่เฮาเว้าไว้ แต่มันไปออกลาวแทนนะครับผม90บ่ได้เจาะให้ วัดใจไปเลยครับ10โตนี่ก็ถือว่าหลายแล้ว จะเข้าก็เข้าใน10โตจะหลุดก็ขอให้หลุดใน10โตนี่นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับเนาะ โอเคยิ้มหวานหน่อยนึง ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงแต่เฮากะ อยากให้ติดตามรับชมเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมรับชมกันไปเรื่อยๆดูกันไปเรื่อยๆยาวๆ โอเคนะครับเฮากะโอเคตรงว่าเฮาเข้า3ตัว ลาวแต่ผู้ใดบ่ข้ามตาย มายี่กีครับยี่กีบวกล่าหุ้นประจำวันอังคาร ที่29ธันวาคมวันอังคารเมื่อนี้ยี่กีบวกล่าหุ้น จัดไปครับ3กับ8วิ่งลูด มักแบบใดจัดไปครับผมวิ่งลูด3กับ8ยี่กีบวกล่าหุ้นหุ้นกะไปตั้งแต่เล็กน้อยหุ้นแรกๆนิเคอิจีนห้างไต้หวันเกาหลี นิเคอิบ่ายจีนบ่ายห้างบ่ายสิงคโปร์แล้วแต่ถ้าผู้ใดถ้าเข้าแล้วครับ หยุด ถ้าเลขเฮาเข้าวิ่งลูดของเฮาแล้วหยุดเอาไว้ก่อนเนาะ ถ้าหยุดมันก็ได้ตลอดนะครับ ได้เสมอถ้าหยุดเป็น ถ้ารีบ ติดตามทั้งช่องเฮาได้ตลอดถ้าหยุดเป็นได้ตลอดครับถ้ามีต้องมีทุน ซื้อหวยก็ต้องมีทุนตามน้ำครับ ทางช่องเฮา ต้องมีทุนตามบ่มีก็ หยุดเล่นเลยประมาณนี้ครับได้อย่างเดียวถ้ามีทุนเนาะ มา ฮานอยพิเศษออก มาเบิ่งผลฮานอยกันจักหน่อยครับฮานอยพิเศษออก575รูดครับ ล่างออก45ไม่มีครับท่าน มา กับ ฮานอยปกติผลมัน ออก690 90จังที่ว่าเฮาบ่ได้จอให้เนาะ ตัวเด่นเฮามี0อยู่ตัวเด่นเฮาเป็น0อยู่แต่ว่าเฮาจอบ่เข้าครับ เฮามัก08มันไปออก09ฮานอย ไปออก90ครับ690หลุดไปครับ ส่วน ล่างออก23ออกยอดเนาะเมื่อวานนี่เมื่อวานมีอยู่ครับ23แต่ไม่เป็นไรครับหลุด จอบ่เขาฮานอยปกติ ส่วน VIP 894ล่างออก13 13หลุด VIP ก็หลุดไปครับ ส่วนลาวเลขหาตัวก็จะมี13880 ลาวบ้านนอกล่างจะเป็น 13 ส่วนลาวในเว็บเป็น 38 เฮาเข้าบนล่างเลยนะครับ บนล่างลาว 3 ตัว 3 เด้ง ลาวนี่เข้า 3 เด้ง บนล่าง 2 ตัวแล้วก็เข้า 3 ตัวตรงๆ ถ้าผู้ใดตามเฮรวย แต่ผู้ใดตามเนาะลาวยิ้มหวาน เพราะว่าเข้า 3 ตัวตรงๆนะ 3 เด้งหนึ่งเนาะ ผู้ใดตามอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะเด้อครับคอมเมนต์ว่าตามลาวอยู่ประมาณนี้นะครับผมเนาะ มา วันนี้ครับฮานอย ประจำงวดวันที่ 29 ธันวาคม เฮากะคำนวณตามวิเคราะห์คำนวณจากสูตรของเฮาเองแล้วก็วิเคราะห์เป็นเลขจากการวิเคราะห์จากการคำนวณทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่การันตีว่ามันจะเข้า 100% นะครับ มาตัวเน้นตัวแดง ตัวเด่นครับ เด่นเฮามือนี้ก็คือ5กับ6 5กับ6ตัวเน้นครับ ตัวแดง 53 56 5จับคู่มากก็จะมี55 58 59รอบนี้เฮา56ก็ต้องมี59ไว้เลยครับบ่ต้องกลับให้มันยากตัวกันครับ17ทวนอีกรอบนึงครับ55 53 56 55 58 59 17นะครับผมจัดไปนะครับผมถ้าผู้ใดมักแนวทางทั้งช่องเฮาถ้าเขาน้อยแรกแล้วก็ขอให้หยุดเอาไว้ก่อนถ้าบ่เข้าเฮาก็ต้องตามในถึงที่สุดนะครับผมการสำคัญเฮาต้องมีทุนขอบคุณที่มารับชมขอบคุณทุกกำลังใจแรงใจขอบคุณที่การกดไลค์ขอบคุณที่ยังไม่จากไปไหนขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับผมวันนี้วันอังคารทุกท่านบางคนอาจจะเฮ็ดงานอยู่หรือว่าบางคนอาจจะกลับบ้านแล้วหรือว่าบางคนอาจจะอยู่บ้านก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆครับมาต่อเลยครับเด่นอีกตัวหนึ่งคือ6 6 6จับคู่มากก็จะมี60 63 68ตกกันครับ70 นี่แหละครับ แนวทางจากการวิเคราะห์คำนวณของทางช่องเฮา ก็เป็นเพียงแนวทางบ่การันตีว่ามันจะมา 100% ถ้าผู้ใดตามก็ หลุดบ้างเข้าบ้าง แต่ ถ้ามีทุนน่าจะได้นะครับน่าจะได้ในช่องเฮา อย่าลืมให้กำลังใจครับกดไลค์กดไลค์กันด้วยนะครับผม มา จับ3ตัวครับ อันนั้นกำลังมา ทอง มา3ตัวของเฮา1 5 3 5 5 5 6 3 5 6 0 5 6เฮาจับ56ไว้ยาวเลยครับ3ตัว เป็นเพียงแนวทางเลือกนะครับผม กับแนวทางเลือกทางช่องเฮา ทองมานี่เร็วมา เร็วเร็วเร็ว ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวจากลากันไปกับ คลิปนี้ ก็ว่าจะหาเพลงมาเต้นโชว์สักหน่อย ก็ยังหาเพลงบ่ได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปหาเพลงกันครับผมเดี๋ยวมือเข้า2โตมื้อนี้แหละครับผมจะมาเต้นโชว์เลย <laughs> ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า